ครับสวัสดีทุกท่านนะผมสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะผม วันนี้ก็มาอยู่กับเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับแบบไหนที่เล่นกันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท ปกติเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสี่สองเนี่ยที่เราทราบกันดีก็คือมันเป็นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับก็เป็นเหรียญธรรมดา เหรียญรุ่นนี้ปกติมันมันจะไม่มีราคาใช่ไหมครับเราเราน่าจะทราบกันดีแต่ว่า แบบไหนล่ะที่มันแพงเป็นหมื่น เดี๋ยววันนี้เรามาดูครับ ปกติเหรียญเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสี่สองเนี่ยน้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ กรัมขนาด ยี่สิบ มิลก็เป็นเหรียญเล็กๆก็เหมือนเหรียญบาททั่วไปนะครับรุ่นนี้มันจะมีขอบเฟืองด้วยนะ ถ้าสมมุติคุณไปเจอเหรียญที่มันไม่มีขอบเฟืองก็แปลว่าเหรียญมันถูกปั่นขอบอะไรออกมานะครับเวลาเวลาดูพวกเหรียญ ผลิตผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยเขาเราจะดูหลายๆปัจจัยเช่นตัวน้ำหนัก ดูมวลดูขนาดเหรียญดูอะไรประกอบหลายๆอย่างนะครับเพื่อที่ฟันธงว่ามันคือของแท้อะไรเงี้ยเพราะว่า โอ้ถ้าคนเรามันจะซื้อของอะไรสักอย่างมันก็ต้องเช็คกันดีๆเนาะไม่งั้นก็ก็ชิบหายไว้วอดเหมือนครับเหรียญหนึ่งมันก็ไม่ใช่ถูกนะถ้าถ้าจะซื้อพวกเหรียญแปลกๆเหรียญตลกอะไรเงี้ยฮะ แล้วจำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ล้านสามแสนแปดหมื่น กับอีก เก้าพัน เหรียญนะครับราคาประเมินในหนังสือ ยู เอ็น ซี อยู่ที่ สี่สิบ บาท ราคาซื้อขาย ยู เอ็น ซี จริงๆก็ไม่น่าจะถึง สี่สิบหรอกครับน่าจะถูกกว่านั้นเยอะ ราคาซื้อขายกันจริงๆน่าจะอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบนี่แหละสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีสี่สองนะครับ ยู เอ็น ซี อันนี้อ้างอิงจากหนังสือคู่มือเหรียญกระสาบของคุณหมอชัยยศนะครับพงษ์จารุสถิตก็เป็นหนังสือที่อัปเดตล่าสุดแล้วครับปี สองพันสิบเก้า หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผม อ่าเหรียญรุ่นนี้หัวก้อยมันจะสลับกันนะครับถ้าถ้าสมมติว่าหัวก้อยมันสลับกันแล้วเป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลทั่วไป แม่เหล็กดูดไม่ติดนะรุ่นนี้ดูดไม่ติดเพราะว่าข้างในมันมันเป็นทองแดงนะครับแล้วก็หุ้มนิกเกิลข้างนอกแค่ นิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็น้ำหนักประมาณ สามจุดสี่ กรัมถ้าชั่งมาแล้วประมาณนี้หัวก้อยสลับกันปกติไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ ส่วนเหรียญที่ มันราคาแพงนะครับเฮ้ยวันนี้ผมพามาให้ดูอีกอันหนึ่งอันนี้คือเหรียญหนึ่งบาททองคำปีสี่สองมาเนี่ย ทองคำ เฮ้ยเราเคยเจอทองแดงใช่ไหม ก่อนหน้านั้นเคยเคยเห็นทองแดงอันนี้เป็นทองคำนะครับทองคำเดี๋ยวมาดูความพิเศษเหรียญทองคำกันพวก เนื้อโลหะหรืออะไรเงี้ย เหรียญทองคำพวกนี้เนี่ย เวลาชั่งออกมา น้ำหนักมันจะต้องมากกว่าเหรียญปกติ เฮ้ยอันนี้เราไม่ได้ทำอันนี้ไว้ด้วยนะ เหรียญทองคำปีสี่สอง ก็ จริงๆมันมีทองแดงด้วยแล้วก็มีตัวเนื้อเงินด้วยนะเคยเห็นนะ ทองแดงนี่เคยเห็นอยู่ แต่ทองคำไม่เคย เหรียญรุ่นนี้ถ้าสมมุติวิธีการเช็คง่ายๆนะตามที่ผมกล่าวไว้ก่อนหน้านั้นนะก็คือว่า แต่แต่เหรียญพวกนี้ชุดอย่างเงี้ย ผมก็ไม่คิดว่ามันจะอยู่ในมือของคนทั่วไปนะครับโอกาสเจอน้อยน้อยมากแทบเป็นไปแทบเป็นศูนย์ดีกว่า เพราะว่าเหรียญพวกนี้เขาเขาเรียกว่า made to order หรือว่าพวกเหรียญ เอ็ม ที โอ อ่ะมันเป็นเหรียญที่เหมือนทำมา ตั้งใจทำมาเฉพาะเจาะจงเพื่อ อะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นเหรียญที่ทำมาจาก โรงกษาปณ์มาแหละ นะครับ เมื่อเมื่อนานมาแล้วนะครับเป็นเหรียญที่เอา เนื้อทองเอาแร่ทองคำเข้าไปคือพูดง่ายๆคุณเหรียญปกติเวลาเขาทำเหรียญใช่ไหมเหรียญบาทอะไรเงี้ยต้นทุนการทำเหรียญเหรียญหนึ่งอ่ะมันจะกี่บาทเชียวแต่เหรียญรุ่นนี้ เขาเอาทองคำเข้าไปใส่ เป็นเนื้อโลหะเพื่อผลิตเหรียญนะครับดังนั้นต้นทุนการผลิตเหรียญของเขาอ่ะ มันแพงชิบหายไปวอดตั้งแต่ปีสี่สองนะครับดังนั้นไอ้คนที่สั่งทำอ่ะ มันไม่มีทางปล่อยเหรียญพวกนี้ออกมาสู่แบบเอาไปซื้อของเซเว่นเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> มันไม่เหมือนเหรียญเหรียญแบบหัวก้อยหันไปทางเดียวกันหรืออะไรเงี้ยที่อันนั้นมันเป็นเนื้อโลหะของเหรียญมันก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมันก็เหมือนเหรียญทั่วๆไปอ่ะแต่อันเนี้ย คุณนึกสภาพนะครับ ว่า คุณเอาทองคำ ซึ่งคุณก็ต้องเป็นคนจ่ายค่าทองเองใช่ไหม ถ้าถ้าสมมติคุณเป็นคนทำเนี่ย อันนี้เราจะไม่อันนั้นเจาะลึกแล้วกัน <laughs> ดังนั้นต้นทุนการผลิตเหรียญพวกนี้มันมันมีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเนาะ การทำเหรียญอะไรเงี้ย นะครับ ดังนั้นคือเหรียญพวกนี้มันโอกาสเจอออกมาข้างนอกแทบแทบจะ เป็นศูนย์เลยดีกว่า แต่จริงๆคือกรมพนารักษ์เขาเราสามารถสั่งทำพวกเหรียญวันเกิดอะไรเงี้ยได้นะเท่าเท่าที่ผมทราบนะครับถ้าถ้าสมมุติคุณคุณอยากทำเหรียญอะไรเงี้ยแจกวันเกิดคุณอะไรเงี้ยทำทำทำได้แต่มันจะไม่มีราคาหน้าเหรียญนะมันจะเป็นเหรียญเหมือน เหมือนเหมือนเป็นเหรียญวันเด็กอะไรเงี้ยเป็นเหรียญวันเด็กเป็นเหรียญอะไรเงี้ยเป็นเหรียญที่ทำขึ้นมาแจกใน งานอะไรต่างๆเช่นพวกเหรียญทองแดงเหรียญอะไรเงี้ยฮะที่แจกวันเด็กแจกอะไรเงี้ยทำได้เหรียญเหรียญพวกนี้เหมือนเท่าที่ทราบคือทำได้ แต่มันไม่มีราคาหน้าเหรียญนะ <laughs> คุณคุณจะเอาเหรียญแบบพวกนี้ไปซื้อขายแลกเปลี่ยนไม่ได้เพราะมันไม่มีหน้าราคาหน้าเหรียญไม่มีอะไรเงี้ยแต่ทำมาเพื่อแบบเป็นของชำร่วยแจกที่ระลึกอ่างานหรืออะไรเงี้ยเท่าเท่าที่ทราบคือทำได้ นะครับ ใครมีงบก็อยากทำก็ลองไปดูก็ได้นะครับเขาจะมีให้เลือกหรืออะไรเงี้ยเท่าเท่าที่ทราบนะ อ่ามัน มันเขาเขาสเขารับจ้างทำเหรียญด้วยมั้ยเหมือนเหมือนพวก โอ อี เอ็ม อ่ะเขาจะมี บล็อกแบบคุณอยากได้เหรียญวันเกิดของตัวคุณอะไรเงี้ย มันทำได้ <laughs> มันไม่มีราคาหน้าเหรียญอยู่แล้วไงเช่นถ้าสมมุติคุณอยากได้เหรียญทองคำ แบบเป็นชื่อเราเป็นเหรียญที่มีเหรียญเดียวอะไรเงี้ย มันทำได้มั้ง <laughs> แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น รายละเอียดอะไรก็ลองถามเขาได้นะครับอันนี้เท่าที่ทราบนะเท่าที่ทราบ ทำทำได้ แต่แต่เหรียญมันจะเอามาใช้ซื้อของแลกเปลี่ยนไม่ได้อ่ามันเหมือนเป็นเหรียญที่ระลึกอะไรเงี้ยฮะอ่า จะคล้ายๆกัน ส่วนเหรียญพวกนี้ก็ ถ้าเจอก็ลองชั่งน้ำหนักหรืออะไรก็ได้นะฮะก็ผมแต่ผมผมยังยืนยันคำเดิมนะว่าเหรียญพวกนี้ คุณ น่าจะไม่มีทางเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ไม่มีทางเจอในตลาดหรืออะไรเงี้ยมันมันมันแทบจะเป็นศูนย์เลยดีกว่าเพราะว่าพวกเหรียญอย่างนี้ คือเจอกันส่วนใหญ่ผมก็ได้จากนักสะสมรุ่นเก่าๆหรืออะไรเงี้ยที่ที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อนานมาแล้ว ครับน้ำหนักของตัวเหรียญเนี่ยมากกว่าห้ากรัมอยู่แล้ว น้ำหนักเหรียญมากกว่าห้ากรัมอยู่แล้วครับอย่างอย่างพวกเหรียญห้าทองคำที่เคยชั่งกันก็หนัก เป็นบาทเลยนะ เหรียญเหรียญนิกเกิลทั่วทั่วไปมันหนักแค่เท่าไหร่เองเจ็ดกรัมกว่าเองอะแต่เหรียญนั้นหนักเกือบบาทสิบสี่กรัมกว่า เท่าตัว เหรียญพวกนี้ก็เหมือนกัน น้ำหนักของเหรียญเนี่ยมากกว่าห้ากรัมอยู่แล้วทองคำนะ ก็ถ้าตีเป็นทองคำเมื่อปีสี่สอง บาทหนึ่งประมาณ หกพัน มั้ง หกพัน อันนี้สลึงก็ประมาณ สองพัน กว่าแล้วนะ <laughs> อันนี้ ถ้าปีสี่สองนะอันนี้พูดถึงต้นทุนของของของทองคำนะครับตอนตอนปีสี่สองนะ โอ้ ก็เหรียญพวกนี้ก็ ใครชอบแนวแนวเหรียญประเภทนี้ก็ลองอันนี้ถามอันนี้พวกนั้นได้นะเขาจะมีคนที่เล่นเหรียญเฉพาะพวกเนี้ยจะมีพวกทองคำบ้างมีเนื้อเงินบ้างมีทองแดงบ้างมีอะไรเงี้ยครับ อ่าแต่แต่เหรียญที่เจอในคนทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวก้อยหันไปทางเดียวกันอะไรเงี้ยที่ที่มันเป็นเหรียญตลกอันนี้ไม่ใช่ตลกนะ อันนี้ไม่ใช่เหรียญตลกนะมันเป็นเหรียญเขาเรียกว่า เอ็ม ที โอ อ่ะคือเหรียญที่จงใจทำขึ้นมาเป็น เหรียญทำตามสั่งอ่ะประมาณเนี้ยถ้าแปลเป็นไทยง่าย <laughs> อ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็จะได้กระจ่างเรื่องเหรียญทองคำอะไรเงี้ยที่เวลาคุณไปเจอข้างนอกแล้วคุณชอบจิตตกที่แบบของฉันมันเป็นทองคำเป็นอะไรหรือเปล่าก็ลองชั่งดูก็ได้ครับถ้าชั่งไม่มีที่ชั่งก็ร้านทองอ่ะน่าจะดูได้ทุกร้านแหละโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังจิตตกเรื่องของฉันมันเป็นทองคำหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ